กลับแล้วกลับเข้ากรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
ครับผมพาท่านรักษา
โมงกว่าๆเดี๋ยวเราไป
นะครับ
กลับเข้ากรุงเทพเดี๋ยวเราจะลงทางนี้
เพราะว่า
ไป
ได้
เส้น
ที่
เส้นแม่ละมาด
รองไว้ก่อนที่
แม่ละมาด
ใช่
จะทำงานกับ
เดี๋ยวเอาทิวทัศน์เส้นแม่ละมาดมาฝากนะคะ
ไม่ ทันนะครับถ้าเราเดินทางจาก บ้านเราเนี่ย ไปถึงคงไม่ทันเวลาแน่นอนเพราะรับปากก็4 โมงเย็นนะครับ ก็ต้องขออนุญาตเมื่อคืนท่านก็เมตตาแสดง
เราต้องตั้ง GPS เหมือนเดิมเพราะว่าเรายังไม่คุ้นทาง
ไปอำเภอแม่ละมาดก่อนแล้วก็ไปแม่สอดแล้วก็เข้าสู่จังหวัดลพบุรี
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้าย
2 ชั่วโมง 54 นาที
เลี้ยวขวา
ไปขวานี่ค่ะ
ขับต่อไปอีก800 เมตร
นี่คือถนนใหญ่ใช่ไหม
เนี่ยถนนใหญ่
อ๋อนี่คือถนนใหญ่แล้วนะ
ข้ามแม่น้ำแม่ปิงแล้วเข้าไปบนดอยนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ลูกเขยน่าเลย
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกที
เราต่อ เข้ามา ทางไงทางนี้ทางนี้
ไปจนถึงนู่นเลยเหรอ
ไปถึงแม่ละมาด
อ๋อทางเล็กๆนี้ไปจนถึงแม่ละมาดเลยใช่ไหม
อีก400 เมตร เลี้ยวขวา
400 เมตรเลี้ยวขวา 72 วนไปวนมา
เรียบตามที่
ตามที่
ชาวบ้าน
แต่ว่าทางมันเล็กมากนะนี่ เจ้าถิ่นเรียกเจ้าถิ่นใช่ไหม เดินเดินละเกะละกะ เส้นนี้หรือเปล่าที่เขาบอกมีช้าง
ไม่ใช่เส้นนี้ไม่ใช่
คนละเส้นนะ หรอ
ว่าลุงหมอว่าน้าหมอพาเข้ามาเชื่อ หมอจะสบายมากสบายมากตลอดจริงๆความเคยชินของหมอ
เขามาเขาไม่ลำบากคนที่ไม่เคยมาเขาก็ลำบาก
ทางมันแคบ
ต้องไหลถนนสูงด้วยไม่เบียดข้างทาง
ทางมันไม่พอคัน
ไม่พอสองคันก็ไม่พอสองคันคันเดียว แต่ว่าต้องหามุมดีๆที่จะหลบ เกาะริมไม่ได้เลยต้องไปตรงกลางเลย เจอกันข้างหน้าค่อยว่าหลบกัน เป็นเส้นทางเล็กๆอย่างนี้นะคะไปจนตลอดเลยจนถึงแม่ละมาด
อืม บอกแล้วเขาว่าหลบยาก
ก็หลบยากจริงๆนั่นแหละ ไม่รู้จะหลบยังไงแล้วน่ะ
เขาต้องส่งขึ้นมา
อ๋อตรงนี้เขาต้องส่งกันขึ้นมา เส้นทางก็เรียกว่าหาหรือโหดพอสมควร เนี่ยนะที่เขาต้องส่งขึ้นไปเมื่อกี้ โหถ้ามันระหว่างทางนี่มันก็อันตรายเหมือนกันนะ
อืม
แกจะขึ้นข้าจะลงอยู่แล้ว <laughs> หลบตรงไหน อ๋อ เขาทำร่องน้ำมาป๊า
อืม
แล้วก็ทำไอ้ตัวนี้กั้นเอาไว้ไม่ให้รถมันหล่นล้อมันหล่นไป
อืม มันจะกว้างอะไร
เออถ้ากว้างกว่านี้อีกหน่อยก็จะดีไม่น้อยมีโอกาสจะกว้างกว่านี้ไหมอะ
ง่ายก็ดีไม่ทำอะไร
อืม ใช่เราต้องส่งเหมือนกัน เอาก็โหดตลอดทางแหละป๊าป๊า
ช่วงล่างไม่เบรกไม่ไหม้
มีถนนเส้น
อันนี้มันจะ ย่นระยะนะ
จอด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  เราจอด เพราะว่ามาเขตชุมชนแล้วก็จะเจอรถอย่างเงี้ย แล้วถนนก็แคบอย่างเงี้ย
เนี่ยถือว่าเจอน้อยนะวันนี้เรา
เดี๋ยวจะมีทางขึ้นไปโครงการหลวงแล้วค่ะ
อยู่หน้าเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้า นี่โครงการหลวงเรือตอนนะคะ
นี่ไง สวย เดี๋ยวแล้ว เข้าห้องน้ำ
มีร้านอยู่
ก็มีลานเลย แต่ไปหาที่จอดรถกันก่อน กันและประพฤติ
อันนี้คือต้นกาลปะพฤกษ์นะ
ไม่ใช่ ให้โปรดจอดรถเป็นระเบียบ ไปห้องน้ำ เปล่าเนาะ ถ้าจะลงไปเรื่อยๆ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 เราก็ลงไปนู่น
นี่คือเป็นเส้นทางที่เราจะต้องลงไปเรื่อยๆ
ใช่เราจะลงไปทางซ้ายนะ เมื่อกี้เราผ่านไปแล้วจากบ้านแม่ตื่นตอนนี้ก็น่าจะเป็นกลางทางแล้ว นี่เป็นกึ่งกลางพอดีแต่มันเหลือประมาณ40 กว่าโลก็จะถึงแม่ละมาด ถึงสารพีดอยหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
ตัวนี้
อ๋อ ตอนนี้ลุงบอกว่าเป็นสารพีดอย
น่าจะ
น่าจะ
ไปเดี๋ยวเราไปกินกาแฟ ร้อน ก็มีชามะนาว
มีอะไรแนะนำเอ่ย
ชาร้อนก็มีนะ ชาร้อน
กาแฟน่ะกินมาเยอะแล้วเมื่อเช้าจากแม่ตื่น มีอะไรแนะนำลูกที่ไม่ใช่กาแฟหนู
เสาวรส
เสาวรสโซดาก็ได้
ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับ จ้ะ ลาเต้ร้อน ขึ้นสู่ รถกลมกล่อมมีเดียม ชาแดงชาเขียวอูหลงก้านอ่อนอูหลงเบอร์12ชานายงาม นี่เป็นที่พัก อากาศเย็นอยู่นะ
ฮะ
20 22 องศาเลย
ที่นี่เนาะอ๋อนี่ต้นอะไรอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
มีฝนด้วย
ฝักด้วย
มีฝนมีฝน
อืม
ยังไม่เปิด
มีโครงการจะเปิดไหมหรือยัง
ตอนนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าที่อินทนนท์เขาก็เปิดแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาปิดไปแล้ว
ยังไม่มีนโยบาย
ขอชื่ออีกที
เส้นขอดื้อซ่าค่ะ
เซคอดืซะ
และขอดื้อตะ
ใช่ค่ะ
รสชาติคล้ายๆหมาก
ใช่มันจะฝักฝาด
น้องบอกคล้ายๆหมาก
ใช่ ฝักฝาดออกมันๆนิด
เป็นภาษาปากยอเนาะ
ใช่ครับ
เข้ากรุงเทพเหรอ
อ๋อจากเข้ากรุงเทพ
ก็จะลงไปออกแม่ละมาดแล้วก็ไปออกแม่สอดแล้ว อันนี้ไปอีกไกลไหมถึงแม่ละมาด
ประมาณ47กิโล ก็ของเขาจากก็ลงไปไม่ถึงนี่แหละครับ
ครึ่งทางพอดี
ใช่
ตอนนี้คือครึ่งทาง
ใช่
น้องบอกครึ่งทางพอดี
โอ้จริงตอนของข้าวโพดนี่ รถเยอะมาก
โอ้ผมเจอแล้วตอนนั้นผมขึ้นมาตอนปลายเดือนมกรา ช่วงเขาขนข้าวโพดพอดีเลยจังหวะเขาเลิกงานพอดีด้วย
ใช่
5 โมง 5 โมงเย็น
แล้วก็อยู่ที่นี่ขับรถไวด้วย
หรอ
ใช่อยู่ที่นี่เขามักจะขับรถไว
น้องก็อย่าขับไว ได้นะแต่เดี๋ยว จ่ายสตังค์น้องก่อน โลตอ ก็จะมา <coughs> เอามาจากแม่ตื่นเนี่ยครึ่งทางแล้ว40 กว่ากิโล เดี๋ยวเราก็จะลงไปแม่ละมาดอีก40 กิโลรถ
สับปะรดโซดาอร่อยก็เป็นของเลอตอเหมือนกัน อันนี้กินเอง
กินเองหมดเนี่ย
แล้วก็มีมะขาม
เข้ามาทำงานกัน <coughs> ที่เรามาจาก จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะไปจังหวัดตาก
เส้นนี้น้อยคนที่จะรู้จักเนาะเพราะว่ามันมายากมาก เส้นทางก็ยากถนนก็ยาก ถนนเล็กมากเลยอะ คนที่ไม่ชินทางหรือขับรถไม่เก่งไม่แนะนำมาเส้นนี้เลย แต่ถ้าใครอยากที่จะผจญภัย ถ้าต้องการผจญภัยถูกไหม ให้มาเส้นนี้หรือเปล่า
ต้องลองดู ต้องลอง ทางมันแคบ แล้วบางช่วงมันขึ้นแล้วมันก็หัก มันก็ระวังต้องระวังระวังนะ
มาลอง
แล้วสักพักเราก็จะไป
เปิดให้มาทำกิจกรรม เนาะแล้วก็มีที่พักแต่ว่าไม่ได้มีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ถูกปะ
ประมาณนั้น แล้วไปแล้วไปแล้วไปเดินทางกันต่อ จากเลยต่อเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถ น้องขอบคุณครับ เอา
เดินทางกันต่อค่ะเพิ่งจะขึ้นทางเอง
เดินทาง ออกจากเรือต่อกันเรา 8:40 เดินทางกันต่อไป เริ่มต่อ ครึ่งทางถึงแม่ละมาด
ยังไม่อยาก ขนาดคนชำนาญทางยังขนาดนี้เลยแล้วถ้าคนไม่ชำนาญทาง คิดว่า จะมาทำไม <laughs> จะมาทำไมก่อน ว่า เราไปก่อน
จาก
แถวนี้ <laughs> มาแล้ว
เริ่มไม่เป็นดอยเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็จะไม่เป็นดอยเท่าไหร่ละ
อันนี้จะผ่านทิ้งขึ้น 5 ลูกแล้ว2-3
อ๋อ
ลูก
ขับต่อไปอีก18 กิโลเมตร
อันนี้ก็คือ บทข้าวโพ
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา
จากบนดอยแล้ว เอามาจากทางดอยแล้ว
อันนี้เป็นถนน <laughs> ถนนดีแล้ว
กว้างแล้ว
กว้างแล้ว หลุดออกมาจากดอยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นถนนเขาเรียกว่าถนน หลวง ถนนทางหลวง
กว้างแล้ว
กว้างแล้ว ออกมาจากเส้นทางฮาฤโหดแล้วเราก็มาพัก รถที่ปั๊มปตท. เข้าห้องน้ำก่อนเดินทางต่อ พักต่อ
แม่ละมาดแม่ละมาดปตทแม่ละมาดเดี๋ยวเราไปพักก่อน
ลุงพาไปเที่ยวตลาดริมเมยนะคะ
ตลาดริมเมยคือตลาดริมแม่น้ำเมยเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อได้สโลงใส่กับพื้นสองพื้น
ลุงตั้งใจไปซื้อสโลง
ตลาดแม่สอดจะมีอาหารสดอาหารทะเล เส้นข้าวซอยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ที่ทำเป็นข้าวซอยเพราะว่า ส่งไปที่ ประเทศเพื่อนบ้านเยอะอยู่ เส้นก๋วยเตี๋ยวจะเยอะมากในตลาดแม่สอด ผลิตภัณฑ์จากแป้งมันสำปะหลัง อีก2 กิโลเราก็จะเลี้ยวซ้าย
ชน
YGN
นี่คือรถพม่า
YGN
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 12 อีก 1 กิโลเมตร
ข้ามฝั่งก็คือเป็นพม่าเลยใช่ไหม
ก็เนี่ยข้ามฝั่งพม่าเนี่ยด่าน
อ๋อ ไม่ได้มานานมากเมื่อสมัยก่อนมาสัก20 ปีที่แล้วได้แล้วมั้ง
ก็ตั้งแต่ปีนู้นที่มาเอามา
นี่ตลาดริมเมย
เงียบแล้วเลย ไม่มีอะไรเลย
เงียบไม่มี
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ขายของ เจ้านี่จอดนี่ก็ได้
จอดนี่ไม่มีร้านเดินเที่ยวเลยหน้าเลยวะ
โอเค
ไม่มีร้านเลยนี่มันตลาดมันเนี่ยกำลัง ไม่มีอะไรครับกลับ
กลับขับรถเที่ยวเฉยๆ
กลับมาดู ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพักกันก่อน
ขอบคุณครับอันนี้คือสามสหายครับ อันนี้ <coughs> มีเป็ดมีหมูแดงหมูกรอบ มีเกี๊ยว
สามสหาย
สามสหาย
บะหมี่หน้าเป็ด
แล้วก็เดินทางต่อ
อิ่มแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับละแต่ตอนนี้กลับละ
กลับละ
ร้อนแล้วด้วย
จบแล้ว ดอยมูเซอร์ ดอยมูเซอร์
เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรให้เรากลับบ้านแล้วมั้ง
ก็มีเป็นผลไม้
ก็ได้ ก็ได้
กล้วยปิ้งอันนี้คืออะไรต้องปล่อยนะ
คุณปล่อย แล้ว มาแล้วนะตลาดมูเซอร์มีท้อด้วย มีผลไม้ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้ ไปเดินพาเดิน
คนเที่ยว
เชียร์
พี่จ๋ากะหล่ำปี20 บาทจ้า
เออ กระเหรี่ยงหอมซื้อไป เอานี่ไปคั่วเหรอ
อย่างนี้ตรงนี้
อันนี้เป็นพริกเดียวกันไหม
อันไหนครับพริกเดียวกันครับผมนี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนี่ก็พริกกะเหรี่ยงเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้เม็ดสั้น
อันนี้อะไรค้ำ
อันนี้เราไปคั่ว เอาไปคั่วมาบด
เอาพริกเอาป้าลงเอาพริกป่นไปก็ได้ค่ะ
อันนี้คือเบากว่า อันนี้คือเบากว่า อันนี้เผ็ดกลางน้องบอก
แล้ว
เนี่ยเนาะ ขอบคุณครับ
ฉ่อยอะไรฉ่อยเอาไปผัดก็ได้แล้วขนง
10 บาทค่ะ สามอย่าง50
เออได้ก็ได้
รวมได้เอาอะไรบ้างคะ
อะไรบ้างอ่ะ
เอาฉ่อย
มีบล็อกฉ่อยหนึ่ง
หนึ่งแล้วก็ขนง
ขนงหนึ่ง
เอาข้องเต้ไหม
ฮ่องเต้หนึ่ง
โอเคอ่ะ คนจ่ายตังค์50 บาทถุงเบลเลอร์เบล่าดูสิ
เอามา60ให้พริกขี้หนูถุงนึง
อ่ะเอาไป 60
พริกแค่ 10 บาท
โอเค
หรือว่าให้พริก20ก็พริกแค่10 บาทไง
ถุง20 บาทก็ถุง20
เอาเหรอ
บาทเพื่อนนะ
เอาเหรอโอ้ขอโทษขอโทษ
โอ้
ใจดีจังนะ
ขอบคุณครับ
แบบว่าเป็นเครื่องเทศ
ยังไม่อยู่บ้าน
ยังอยู่บ้านก็ซื้อ
อย่างนี้ไม่
เดี๋ยวไอ้ ลูกค้าไอ้นั่นคะอะไรอะ
เจ็บ
เอามาแขวนไงก็บอกเอาไว้ไปตำใส่ เดี๋ยว
4 มัด 50จ้าผักคะน้า ขายอยู่3 กรัมหนูให้4 กรัมเลยจ้า
ไม่เป็นไร
พี่มาลองชิมหมูฝอยหมูหยองอร่อย
เราส่วน
เอา หมูฝอยแล้วกัน
อ่ะเท่าไหร่ดีจ๊ะครึ่งโลไหมคุ้มกว่า
ครึ่งโลเท่าไหร่
ครึ่งโล300ค่ะได้เยอะ
ครึ่งโล300เหรอ
แค่หมูอ่ะ
ไม่ละ ไม้ไม่ต้องก็ได้นะ
มีเมลอนญี่ปุ่น
ขนมอยู่ร้านคนนี้
ร้านขนม ไม่เป็นไรจ้ะ ป้าน้องให้ชิม ชิมไหม
ขอบคุณครับ ไม่ถูก
ในคนแบบ
ไส้อั่วขายยังไงคะ
ขีดละ40
ขีดละ40ยกขายหรือว่าแบ่งขาย
แบ่งขายเอาเท่าไหร่ก็ได้
เอาดูขีดหนึ่งก่อน
ร้อยละ
อันนั้นส้มปล่อยเหรอคะ
จะปล่อยค่ะ
อ๋อ
เป็นโลก็มีเป็นถุงเป็นถุงถุงละ10 บาท
เขาไปทำอะไรครับยาย
เอาไปทำน้ำมนต์อาบน้ำคนแก่ให้พระ
อ๋อ ปรุงกับข้าวไม่ได้
ไม่ปรุงกับข้าวนี่ต้องเอายอดมัน
อ๋อ
ค่ะต้องเอายอดมันไปต้มยำได้ต้มส้มได้ ยอดมันกินได้
อันนั้นคือแก่นฝางเหรอครับ
แกนฝางไปดองเหล้าก็ได้ไปต้มน้ำก็ได้ เพราะว่าบำรุงเลือดบำรุงหัวใจ
ไอ้นี่มัดเท่าไหร่ครับ
มัดละ20 3 มัด 50เขาเป็นฝางด้วยก็ได้ไม่เอาไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขายยังไงคะมัดละ
มัดละ20 3 กรัม50
เอาหนึ่งมัดครับ
ได้
อันนี้คือ ตัดครึ่งครึ่งได้เยอะ
จะเดี๋ยวดูจะจับต่ำๆ ดูไอ้เนี่ย ขออนุญาตเลือกก่อนนะครับ
เลือกได้
ม่วงเปรี้ยว
ที่ไหนแล้วม่วงเปรี้ยวใกล้นะ
อันนี้ก็จบทริปการเดินทางแล้วนะคะ จบทริปการเดินทางนะคะ อีกทีก็ถึงลพบุรีเลยค่ะ ใช่ไหม ไปกันค่ะ